สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้เป็น ตอนแรงหาโมงของวันอาทิตย์นะครับพามาพี่น้องมาซิดเบ็ดครับ จากที่บ่ได้ลง คลิปมาโดนแล้วนะครับ นี่ก็เลยพา หมูพาพวกมาตกเบ็ดตกปลากระพงครับน้ำก่อย กำลังแต่งเบ็ดครับ นะครับ เป็นคลองน้ำก่อยนะครับทะเลจะอยู่ข้างล่าง ตรงนี้เป็น น้ำขึ้นน้ำลงได้ครับ กำลังตก อีกสามคนอยู่เทิงแพครับเป็นแพแพ แพหอยเนาะ ที่มันลอยมาเขามัดไว้ครับ ทีมงานเดียวกันมาหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวมารับชมน้องกันเนาะครับ ว่าจะได้โตจะมีโตเนาะครับ นะครับ ได้ปลากระพงครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ มันไปดึง ฉลองเบ็ดไหมครับซื้อเบ็ดไหม ใส่ ใส่กำลังงามๆครับเป็นปลากระพงแดงปลากระพงน้ำก่อยเนาะครับ ปลากดครับ ปลากดใหญ่ คลองน้ำก่อย ได้หลายตัวแล้วครับ หาหกตัวละ
ตัวหนุ่ยดึงตัวเบลอเลยดึงจนปลายคันเบ็ดโก่งไปเลยอะตัวหนุ่ย ขาดก็ต่อ
ขาดอีกทีของปลา
ตัวเบลอเลยอะดึงแบบดึงงวมไปแบบกระพงดึงอะ
อืม
ปลาขาว
มันเข้าตออะ พอดึงปุ๊บมันหลุดแบบมันจะพาไปติดตอเลยอะ
เจอปลาขาวแล้ว
อึบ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  ปลดขึ้นมาดูเสียเอาถุงขึ้นมาเบิ้ง ได้หลายตัวแล้ว แกงใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บๆ หานครับหาน ติดโยนบ่
ปลากระต้อยปลากระต้อย
ติดบ่
ตอดได้ช่วย
ถอดซื่อๆโอ้ย
เพราะว่าผมใส่เงี้ยเงี้ยไงก็เบ็ดนะ
ดึงอยู่ครับเดี๋ยว
วัด
สังเกตไป
เย็นไม่เต้า
นิ้วแล้วครับ
เอารถเอาหนึ่ง
ติดบ่เอ้ยบ่มีเหลีย
กดหาอีกขนาด เอาผมลกให้เอาผมมาแล้วตัวนี้
ใช่ละใช่แล้วใช่แล้ว ปลาอะไร โอ้ปลากด ปลากดครับ
ดึงยากครับ
เห็นบ่ นะครับ อ้าว เพิ่นว่าบ่ได้ได้แล้วครับได้ตัวหนึงแล้วมื้อนี้ นะครับ
เดี๋ยวครับ ไม่มีแล้วอีกเลย
นี่นี่นี่ครับติดอีกแล้วครับ ปลาอะไร ปลากระพงแดงครับ
เหยียบเหยียบ
เกี่ยวโทรศัพท์เจ้าของ
นี่ว่าตัวมัน
ตัวใหญ่วะ
ได้ละ
เฮ้ย โอ้ตัวบักใหญ่แล้วครับ ยังไฟยังไฟ อืม